สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้แอดมินจะมาสรุปนะคะแนวทางนะคะ สูตรมัดรวม3นอยนะคะ วันนี้ เข้าหรือว่าหลุดนะคะ แนวทางมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ไม่ว่ากันนะคะ โอเคนะคะ มาเช็คพร้อมกันเลยนะคะ ไม่เข้านะคะแล้วรูดก่อนนะคะ แต่แอดมินก็บอกนะคะว่าใครชอบ 20 21 22 ก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่เข้านะคะ 02 20 ไม่มานะคะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ เสียดายมากเลยรูดไม่ถึง 55 56 57 ก็ไม่ถึง 7 นะคะ โอ้ยเสียดาย 75 นะคะ หลุดนะคะ หลุดจริงๆ วันนี้ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะโอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปรับชมกันวันนี้กันเลยค่ะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุไม่ถึง 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะวันที่ 13 เดือน 3 ปี 64 นะคะฮานอย สูตร มัดรวม3นอยนะคะ คำนวณนะคะ สูตรคำนวณนะคะ คำนวณสูตรมัดรวม3นอยนะคะ พูดผิดนะคะตัวเลขที่แอดมินคำนวณมาได้นะคะ จะเป็น 1 กับ 8 นะคะ วิ่งเด่นนะคะ เรามารูด 1 นะคะ 1 0 1 1 1 2 1 3 1 4 1 5ใครจะไปรูด 16 17 ก็ได้ 18 ก็ได้ 19 ก็ได้นะคะ 19 นะคะแอดมินชอบ 19 นะคะ แต่รูดถ้าให้รูดถึง 19 มันก็เยอะเกินไปนะคะ เรามารูด 8 กันนะคะ 80 81 82 83 84 85 87 นะคะ ใครชอบ 8 8 6 8 7 8 8 8 9 ก็ได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ แนวทางตัวเลขที่แอดมินชอบนะคะ จะเป็น 19 แล้วก็จะเป็น 82 นะคะ เรามาตีตารางกำลังวันนะคะ ไม้บรรทัดก็ไม่มีอีกแล้ว พี่น้องหาอีกแล้ว ใช้มือนี่แหละทำ วิ่งเดี่ยวๆนะคะ มี 0 มี 5 มี 6 แล้วก็มี 3 นะคะ วิ่งเดี่ยวๆ วิ่งเด่นๆนะคะ ตารางกำลังวันนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืม ใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรจ้า แนวทางตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ แอดมินก็ย้ำเตือนทุกครั้งเลยว่าให้ไปกลับนะคะ ไปกลับนะคะ จดไว้ดีกว่าไปกลับนะคะ เดี๋ยว FC จะบอกว่าพูดตอนไหนจดไว้เลยนะคะ ไปกลับนะคะ เขียนแนวทางออกก่อนแนวทางออกนะคะ ยังไม่ได้ออกก็รอนะคะรอถึงเวลาออกแล้วเราค่อยมาตรวจพร้อมกันนะคะ เขียนไว้ เดี๋ยว FC จะบอกว่าออกแล้วค่อยมาเขียนไม่ใช่นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดแนวทางคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจทำแนวทางคลิปใหม่ๆ มาฝากทุกท่านนะคะ แนวทางคลิปแนวตัวเลขใหม่ๆ มาฝากทุกท่านนะคะ แอดมินก็พูดผิดพูดถูกก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะเอามาโชว์ใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวจะแนมไม่เห็นนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง วันนี้แอดมินก็ขอตัวไปก่อนนะจ้า สวัสดีจ้า